โอ้ไม่เอาลำปางอากาศดีแต๊ะเฮ้ออยอากาศก็ฮอนอกาแฟสักแก้วพอไอ้ไอ้พออย่างน้องพอพพะก็พอนม พอพ้ะครับอ๋อกาค่ะเอ้ยใดไอ้เอ้ยใครได้กาข่าวจะแจ้เนาะครับสีทองไอ้สีทองครับสนใจให้สนใจอยากได้เนี่ยน้องว่าจะปล่อยพอดีเลยกาอ้โหพอดีช่วงเนี้ยน้องต้องไปทํานมใหม่สองเต้าไอ้ว้าจะขายผ้าเนี่ยไปแปรงนมแม่น้องจะขายเท่าไหร่นะครับนี่หกแสนหกแสน แต่ถ้ากลัวแถมสองปีไปหน้านะมันใหญ่เลยน,นี่ก่อนเออม,<ะ>มันแพงเลยน,นี่<อ>ก่อนไอ้พอดีตังไอ้เก็บเอาไว้แต่งงานกับแฟนไอ้เนี่ยมีห้าแสนลดไอ้ห้าแสนได้ก่ออืมเพมันปิดมรดกตกทอดจะก,กู่วดน้องแล้วนะขายให้ไอ้เตอะไอ้อยากได้เอาก็เอาอ้อห้าแสนก็ห้าแสนแต่ขายได้กับใครแลงกว่านี้นะนี่นอนร้อยเปอร์เซ็นต เพื่อไอ้น้องเอ็นดูไอ้โอ้ขอบคุณจังนะครับพอได้ไอ้เหรอไอ้พร้อมกำโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไปถอนเบิกสตางค์มาเลยเจ้าเฮ้ยต๊อบโอ้ไอ้เฮิร์นโอ้โหมาอย่างไรเนี่ยอนั่งก่อนนั่งก่อนเออยเลยเลยไม่เอาแผนนั่นน่ะไปไปไปนั่งก่อนนี่โอ้นี่ยังพ่องปรเดี๋ยวเนี่ยมีกะอันนี้กระตุ้ด ตะกุดเอตะกุดตะกุดลวงป้อขี้หยังมีอย่างเด็ดๆพ้องอันนี้ก็เป็นอันกุมารทองฮะกุมารทองกับนางกวักทีเด็ดเลยกุมารทองกับนางกวักแม่ควันท่านผมไม่คอไอ้วเพินผมพาเมียน้อยน่ะกะเออไปซื้อคอนโดสองล้านอืมแล้นี่เมียผมมันฮู้เออนี่ไรเมียผมกับตุ้ยไมหนะกะกุมารทองถานท่าพอดีเอออืเมียผมกำลังจะปีเข้ามาอืไปถึงหน้าบ้าน กุมารทองกระโดดขวางเลยบังตาบังบังผมกับเมียน้อยนะแกผมกับเมียน้อยอยู่หน้าบ้านเฮ้เมียอาหารบอกใื้เมียอาหารเมียผมมาหันเออมาถึงปุ๊บเมียผมมาหารสกรมเมียผมก็เลยป๊กนะแกปีกปุ๊บนั่งควักบ่ยอมน้อยหน้าครับเยอะใดควักคือเมียผมมาตบเมียน้อยว้สุดยอดสนใจปะออบอบออันนี้ดกว่าแลงเหินไหมอย่างเนี้ยเอาแพทยมาคิงบอเนี่ยอ๋อ ซื้อมาอู้เล่นมาได้อู้เล่นมาได้เออนี่ของแท้ของแท้ปกตินี่นะเป็นร้านไอ้ได้มาแค่ห้าแสนฮะตีเออดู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 แรอผมบักขาดเพื่อนอรมันดูบักขาดดูบักขาดอยากราคาแพงเอาอีเดี๋ยวผมจะแนะนำไอ้ไปหาลูกพี่ผมที่ไหนร้านเฮงเฮงโคกโคกเซียนพะ นี่เดี๋ยวผมจะบอกไอ้เ้อะไอ้เอาส่วนสาธารณะหนองกระทิงว่าหน่อยสวนสาธารณะหนองกระทิงเสร็จปุ๊บเขาซื้อไปหน่อยอันนี้หมายถึงว่าลูกจากในเมืองลำปางไปอไปถึงส่วนสาธารณะกระทิงหนองกระทิงเอ้หนองกระทิงเสร็จปุ๊บซื้อไปตรงไปแหมตรงไปแหมมันจะเจอสามแยกห้วยเป้งแยกห้วยเป้งกว่ามือมันจะไปน้ำตก ไมยแจซ้อนอ่าแจซ้อนแล้วสื่อจากไปห้างชาร์ด่ะห้างชาร์ดห้างชาร์ดเออตรงไปทางห้างชาร์ดอ่าตรงไปเซตปุ๊บไปสักประมาณว่ายสองร้อยเมตรเนี่ยอืมไปเจอยูเทิร์นอ่าตัดยูเทิร์นอ่ะซ้ายมือเลยอยู่ตรงข้ามยูเทิร์นเลยแม่นอยู่ยูเทิร์นนั่นเลยยูเทิร์นแรกเลยซ้ายมือเลยโอเคโอเคชัวนะโอเคชัวเนาะโอ้ชัวจำได้จำได้โอเคถ้ามีอย่างโทรมาผมเนี่ยได้ได้ได้โอเคไปเถอครับผมครับเรื่อยดีไอ้ ลต้อม<โ>ลครับผมไอมประได้ตอนนี้ไอ้ถึงส่วนสาธารณะหน,นองกระทิงแล้วบระนไหแหมถึงหนองกระทิงแล้วนาะเออถึงหนองกระทิงแล้วไอ้ตรงไปแบบน้อยครับผมตรงไปแหน้อยจะมีสามแยกสามแยกที่ว่ามันจะไปน้าตกแจ้ซ้อน่ะเออเลยสามแยกที่น้ำตกแจ้ซ้อนไปครับผมตรงไปแบบน้อยเดียวหนอะครับโอเคครับผมมีซ้ายมือเนี่ไปลืมนะเออได้โทรหาไหม่เนี่ยังได้โทรหาผมเลยครับครับครับวัสดีครับ รถต้องครับผมตอนนี้ไอ้ถึง3แยกห้วยเป้งแล้วเนี่ยสมแยกห้วยเป้งม่ก่อเออไอ้ซือไปครับตรงไปตรงไปแหมสัก200เมตรอยู่ตรงข้ามอยู่เธอเลยม่อครับโอเคครับผม โ่มยเนีครับผมไม่เหินต้อมเออให้ไปถึงแล้วเนึ๊ถึงแล้วเหรอเฮงเฮงโฮโฮไม่เหรอโอเคแม่นะโอเคถึงแล้วถึงแล้วไปอะป่ะหลงแล้วป่เฮ้ยดีนะจะไอ้โทรถามตังนะถ้ามันลงเนี่ยฮะประเด็นเนีะผมก็กลัวไอ้ลงนะครผมจะโทรบอกไอ้เนี่ย นี่ลูกพี่ผมถ้าไอ้เหินอยาคูัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องผ้านะนต้องถามคนนี้ไอ้เบิร์ดลำปางโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมช่วยพอผ้าผมนะครับได้ครับผมปัตโต ปอ,อมครับเออแอร์ไิป่วยปผมซื้อมาให้อาเซานะเนี่ยโอ้โหถ้าแต้นี่เกินเกิงล้านครับโอ้ถ้าอยากได้พระแต๊ะขึ้นมาล้านหงหงหกหกหครับผมอ๋อครับล้านผมฮับประกันแท้ตลอดชีพครับผมโอ้แล้วฮับซื้อคืนราคาเดิมจากติเจ้าไปบาฮักซักบาทครับผม แล้วของผมมีบริการแบบผ่อนได้สูงสุด6เดือนครับผมผ่อน6เดือนครับผมอย่ามาแง่เอาไอ้ร่ำมาเรือเบ้อร์แล้วก็โฟกัสกล้องโดนจุโดนหลอกจนได้นี่โอ้เปิืงเปิืงเปิ้นจุขายผ้าขึ้นมาแต่ก็แพ้แพ้เพิ่ไปซองอันนี่ไครเอากระจกออกค่ะอ๋อมีกระจกเออ ยังมังเงาปะไปปะเอ๊ะเดี๋ยวเฮ้ยกูว่าแล้วมะเฮิร์นเป็นไดตังห้าแสนจะเก็บไว้ใจงานกูเอาไปซื้อผ้าเก๋เหี้งมึงนี่มันเงาว่าจะเก็บได้จะบ่เท่าบ่เทอร์มันนะเพือจะได้ไปซื้อโดนมันจุกมันหลอกเห็นนะบะเคยได้เนาะหัวเงาอย่างมึงเนี่ยเท่ากับเท่าแนวมึงมีตังเนี่ยปีกไปขายไก่เจียงใหม่บ้านมึงไปไป มันผูกน้องวางนะเจ้าได้เจ้าผูกปากกันเจ้าตายละเจ้าไม่เจอกันเจ้าได้เจ้าน้องครับครับครับเมารถแม่ไปส่งบ้นานไหนได้หรอบ้นานไหนไปไหนจะไปไหนครับสปปะปตองเชียงใหม่ผมเลยน้องเพิ่งไปถามปอ้อไอ้นอะครับโอ้ยโอ้ยสวัสสุเงเราร้านแห่งๆหกหกหกเยี่ยม